สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ บ่าวแก้วได้พาทุกคนมาเที่ยวอยู่ทางหลวงพระบาง แต่จะพาทุกคนมาเที่ยวอีกที่บ่อนหนึ่งก็คือวัดวิสุนราช หรือว่าวัดธาตุหมากโมนะเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน เชื่อว่าวัดแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ ท่องเที่ยวหนึ่งที่หลวงพระบางเนาะ ที่น่าเที่ยวชมเนาะ พาทุกคนไปเยี่ยมชม มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะ ฝนตกแด่ เข้ามาในภายในเนาะ พระธาตุหมากโม อันนี้ในเฮาย่างเข้ามานี้ก็คือพระธาตุหมากโม เนาะ รูปลักษณะก็เป็นคือหมากโมผ่าเคิ่งเลยเนาะ วัดตั้งแต่สมัยท่านวิสุนราชเนาะ ราชอาณาจักรลาว เจ้าชีวิตของหลวงพระบางในสมัยก่อนเนาะ นี่ก็เข้ามาบริเวณนี้ เขาเจ้าก็มีร้านขายเครื่องที่ระลึกเนาะ ขายเครื่องที่ระลึกต่างๆ ที่ว่าเฮาสามารถซื้อได้เนาะ นั่นก็คือพระราชวัง ไอ้ว่าแม่นแต่กี้เพิ่นได้อาศัยอยู่แห่งนี้เนาะ ท่านวิสุนราชเนาะ นี่ก็เป็นพระธาตุหมากโม เนาะ โอ้ วันนี้ฝนตกแด่ ได้บรรยากาศแนวหนึ่ง พาทุกคนไปย่างเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนำกันทุกคน วัดเก่าแก่หลายเนาะ ตัวนี้ก็ได้ ในเบิ่งอันโตประตู ซุ้มประตูทางเข้าเนาะ เป็นทางโบราณ มื้อนี้สังเกตได้ว่าฝนตกแล้วนักท่องเที่ยวจะน้อยเนาะ เบิ่งมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่ง บริเวณนี้จะมีต้นตาลอยู่ในนี้ด้วยเนาะ เนาะ อันนั้น เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดเก็บไปบ่อนอันนั้นแล้วเนาะ เป็นหอพิพิธภัณฑ์ โอ้ มีวัดองค์ใหญ่อยู่ในเนาะ คน นี่เนาะ ใหญ่เลยวัด เห็นบ่ วัดใหญ่ นี่บริเวณโดยรอบ งดงามเนาะทุกคนเนาะ แต่เขาเจ้าผ่านมาเนี่ยจะเป็นสีดำ สีดำแล้วเขาเจ้ามาบูรณะ มาทาสีเป็นสีขาว เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสีดำขึ้นตึมละ ตะกี้สีดำ เฮากายมาอยู่ในตัวเมืองหลวงพระบาง ถ้าผู้ใดเคยมานี่ก็จะ คันกายมาเส้นนี้เราจะเห็นเนาะ โดดเด่นเนาะ มันอยู่กองตีนภูสีเนาะ กองตีนภูสี มันก็พาครอบครัวมาเที่ยว ลูกชายกับหลานสาว นี่ภูสีก็เถิงกันเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ นี่มา เฮาเลี้ยวไปฝั่งนี้ก็เป็นธาตุภูสีที่ขึ้นชื่อเมืองหลวงพระบาง ຄົນໄດ້ຊົມບັນຍາກາດທາດໝາກໂມ ກໍເປັນໜ້າທ່ຽວຊົມອີກສະຖານທີ່ແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ. ບໍລິເວນວັດ ບໍລິເວນນັ້ນ ວັດວິສຸນນະລາດເນາະ. ພະເຈົ້າໃຫຍ່ຢູ່ໃນຫັ້ນເນາະ. ຕົວນີ້ ຄົນຂຶ້ນໄປຍ່າງອ້ອມເທິງ. ອໍ ເຂົາເຈົ້າກໍມາບູຊານີ້ເນາະ ບູຊາ ມີໝາກເບັງ ດອກໄມ້ ທູບທຽນ. ນີ້ແມ່ນເຮົາຢູ່ບໍລິເວນຕີນຖານຂອງທາດໝາກໂມນະເນາະ. ຈະມີອັນນ່າ ຊົງດອກບົວຢູ່ນີ້ສີ່ແຈ້ງເລີຍເນາະ. ເປັນຖານສອງຊັ້ນເນາະ, ຊັ້ນທີສາມກໍເປັນຈອມທາດໝາກໂມເລີຍເນາະ. ສະຖາປັດຕະຍະກຳຫຼວງພະບາງເນາະ, ນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດຂອງຫຼວງພະບາງ. ງົດງາມດີເນາະ. ຄົນມາເລາະທ່ຽວເບິ່ງ. ອໍ ໄປນີ້ກໍຈະເປັນ ໂອ້ ຝົນຕົກເນາະ ຍ່າງຫຼາຍກໍຊິບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ຝົນຕົກແຮງ. ງາມໆ. ຕອນນີ້ໄດ້ກາງກົດເອົາ ໃນຊຸມປະຕູເຂົ້າມາ ຫຍ້າຂຶ້ນໝົດແລ້ວ. ອັນນັ້ນກໍເປັນຕົ້ນໂພເນາະ ຢູ່ທາງວັດ ອັນນີ້ ໃນວັດຢູ່ທາງຂ້າງຫັ້ນແຫຼະ. ແມ່ນຫຍັງ? ສາຍ ນີ້ໆໆ ທາງຕໍ່ ຕໍ່ຫົວເສືອ. ນີ້ບໍລິເວນທາງດ້ານນອກເນາະ ນີ້ຫຼວງພະບາງ ທ່າມກາງຝົນປ່ອຍປາຍທຸກຄົນ. ເນາະ ຄລິບນີ້ກະຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຊິໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຊົມຄລິບສັ້ນໆນັ້ນນະ. ເຮົາກໍໄດ້ມາເລາະຫຼວງພະບາງເນາະ ຈະໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນນຳກັນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບ່າວແກ້ວກໍຊິຂໍລາໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປ ຣີວິວແຕ່ລະສະຖານທີ່ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນນຳກັນເນາະ. ຂໍຂອບໃຈທີ່ຕິດຕາມ.